เอาไวลุ้นเลยคือคือบาซุกนี่เป็นไหคือบาซุกในพานบ่คือเราเบิ่งดูเบิงเดูผู้สามแม่หงนี่แม็กบาผูบาบ่ท่านเคยแต่งงานจากเชื่องาอเมื่อกี้เห็นอันเพื่อนอยู่นพุ่นไปลินดูเฮือนอันสามวันอเออไอน้องเดี๋ยนะ พี่น้องเมืองบัวรพาหัวน้ำวนเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องสบายดีพี่น้องมาพบกับบ่าวสุขสันอีกอีพี่หนึ่งพี่น้องอีพี่นี่เนาะบ่าวสุขกันยังอยู่บ้านห้วยแห้งพี่น้องในช่วงแรงแรงพี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าช่วงแรงแรงเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พี่น้องอยู่บ้านห้วยบรรยากาศไปเีื่อยพี่น้องบรรยากาศดีแฮ้งแต่เวนแต่เวียนก็จะรับขอบฟ้าแล้วอยู่ๆหูพี่น้องตะเวนกำลังจะรับขอบฟ้าพี่น้อง เียาทำมาแล้วินันเป็นอะไรเดี๋ดยพี่น้อนี่คือเพื่อนกำลังฟาฟเฮือนนั่นองเลยเดี๋ยไป

แขกเลยแม่ใช่หมิดเลยเจือละบางีอ่าแหกกับแม่เโป๊ไอ้เดือดถ่ายตลอดเออโอ๊ะเคเะะเเรองก้อนอันนั้นได้เบาอันให้เตีงยงคำอ่าอันบรรุกอยู่บริคัมไอ,อ,อันงานทุนกคนแม่เอเตียงค้ำปะกับบัสต้อยปะอันนั้นอันนั้นกับมาหลายคนยี่เนาะมาี่นะอาจารมีเออาจารยมัน,นี่กับแม่ม่แม่อันพวกเราขี่รถสูงๆแดงๆเหรอ ผู้ขี่รถสูงสีส้มสีดแดงง่ายๆเลยจ้ามันนี่เราติดถ่ายอยู่บ<อ>นพุ่งนเอกี้เรามาซ้อนด้วยอนเมื่อกี้นี่เรเห็นแล้วแม่ก็ส่วนเรนเราซื้อปบาตรุกบอเออม่เห็นเราพอดีเห็นส่วนรถเดียวอยูนน่นอกเราเราขึ้นกับแข่งเอออัน<อ>บมื่ี้ทำใส่ป่ะติดกับแข่งขมวนติดกับแข่งขมวนทั้งนั้นเลยติดกับ เซียงผัางท่านมึงกะติดกับแข่งเซียงจันผัวใครมาอยู่รวมกันบ้างเอเออยู่ไกลเนาะเออผัวเนี่ยอือเอ้าคือคือมาได้เมียมคือมาได้เมียอยู่ไกลแท้เออเดี๋ยวเดียขออนุญาตถามหน่อยขออนุญาตถามหนม่อยเอออันนี้พ่อแม่เสียแล้วเออเดือนเสียหมื่นเกียมาส่วนแล้วเขาแข่งได้มาที่ประเวองดูมีใครบ้าง โอ้ก็ค,คืออันพ่อหากระเสียนเยนาะเห็นาะหากระเสียยังบริหารเดือนช่งซัมเมออยู่ในดินเออเดี๋ยวตะกี้เพิ่นก็อยู่อยู่หลวงพ่อบางเอ้ก็กย,ย,ยังพ,พุ่นเนาะโดยก็มีน้ำตกอ่ะเออแต่พอดีก็บังเกิดเนี่ยก็คือพ่อพ่อเสียเนาะพ่อเสียก็เลยมามาพอดีได้มาเนาะเออปกติเขากกเฮ็ดเบียกอยู่พูดเลยทั้งนั้ยเนาะอยู่บ้บบานก็นอยู่หลวงพ่อบางอยู่หลวงพางเออแล้วก็เฮ็ดเบียกอยู่หลวงพ่อบาง เรียกอยู่ท <t une información> <SL> ักแค่เออสุพรจตงไดเมียอยู่ไก่เด้อิเหตุกักอนไรายอ่าขออนุญาตเลยแมครับเนีออก็คือเดื้อเียกับไปให้เรียกอยู่บ่อเกลือสามีกับไ่ให้เรียกอยู่บ่อเกลือเอออยู่ทักแทกเนาะเออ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 ีออเออ้ออเออเออเอเอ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 อเไอออนออเออเออออออเอเออออออเอ เห็นเห็นเห็นเออเห็นลูกหลานนี้แม่เราเอาฟัวฟัวปะเลยเลยเราได้ลูกสชงคนเออถ้าเปลี่ยนแม่แางว่ะแม่เอ้าคือผู้งามแบบนี้แม่แางงามเออกินใบกิ่งก้านเต๋อเยอะเาะเออเอออันนี้ก็คือเฮือนเฮือนหลานนี่เนาะเป็นน้องสาววะบ่ออันนี้มันเฮือนคอยเกิดเกิดลูกค่อยลูกค่อยอยู่สองเดือนน้องค่อยละ เราตายเราเสียแล้วแล้วก็มาแทนพ่อแม่คอยเลื่อน้องเออโดยโดยโดยแล้วคอยนแบบระยูแบบนี้คนเมืองบ้านทั่วคอยแต่กับแม่เลยหวังนึงเลยนะมาส่งข้าวพ่อแม่คอยตายแล้วคนเลยได้กลับอีกเมื่อล่วงกว่าบงยังมาได้หอดเดือนเลยนะเออเข้าใหญ่เลยข้าใจญ่เลยปกติข้าก็อยู่พี่เนาะอยู่ท่าแขกอยู่เฮ็ดเลียร์พีพีโดย กัาพี่น้องคนละลายฮอดเจ็ปคนบุมีใายเบิงเลย่ไมอือเมื่อเบิงน้องโดยยยงแต่แม่บักไปอันอันนี้แม่บักถามว่แม่ยังก้าวจีข้าวจีพิแม่ยัยู่งขึ้นนะเนอแม่เสียแล้วเพราะพี่น้องแม่เท้าคนนึงเนาะก็เป็นแม่เท้าค้นึง

เสียแล้วขอน่อถามไปยงถามงลือนนั้นมันาลา้เออด้ดด่น้างกัเป็นย่างนักมาเีน้ำนักมุฮูก็เลยมาถามเออเออ้อนอาบารีอะไรยังยังจากคนใส่ใจอยู่เงินคือคือกากเสีน้องบ่โดย เจ็ดแปดคนเลยเจ็ดแปดคนผู้ใดด้วยตายสามคนโอ้ยเรือผู้หญิงกับคนอาคนผู้ชายโอ้ยอยู่อยู่เพื่อนอ่าปัจจุบันนี้เนาะด้วยเออแล้วแล้วผู้ใดเบิ่งใส่เลยแบบนี้มีแต่เตเฮานี่แหละเบิ่งมีแต่เอือยเอือยกับไอ้เขยนี่เนาะแม่แล้วก็น้องคุ้ยเป็นไม่ห้างแล้วก็มีผู้บ่าวอีกคนหนึ่งผู้สาวคนหนึ่งเออเธอน้องอ่ะเนาะเบิ่งน้องน้องเรือ ห้าคนยังน้อยโดยโดยนดย่มเป็นลูกกับนิลามเดี๋ยตาอับรมอมยออ่ะโมโหนะโมโหกันเลยวะเ้ยวขออาจารย์มันมีแล้มักมาลินนลำ้าวมาซอนนี่พี่เดยนยรนนี่เจอพันเข้ามาก็บอกให้แล้วเราเสียแล้วเออโดย แบบลาพาตายนะเอ้าพ่อ่าแม่มืจองเลยแม่แม่คือกันเอ้าบบฮูจังถามมาคือเป็นเป็นอย่างไรนันเนาะพ่อกระบือไอ้สาเหตุข่อเลยตัเด้บอกว่าพ่อแม่จะว่สบายม่ไเขาวาสาน้ำไข่กบอูย่ฮูมนแท้จริงเปาตัวตายแม่ตายมาจัจองมาจะตายตายอยู่แคมน้ำใช่ไ ไที่นี่ไปใส่กันยากแล้วมันมีพ่อแม่เลยอือนี่เปลี่ยนโคกเป็นเขาแล้นเปล่าเลยก็เป็นพ่อเป็นแม่ให้น้องทั้งนั้นเนาะเบื้องก็ไปน้อพ่อแม่เขาก็แบบนิสสาวนะเลยอันนี้ก็คืออันน้องสาวไปอืออ้าวคือเอาคือแปดปีโอ้โดูดู ข้าวเห็ดใดๆคืออ uh, uh, um, ันออกเฮือนคือบื่อเบื่ออยู่น้ำกันบ่อันนั้นเรามาอยู่เงินพัวแล้วแล้วพัวลรวปะเรามาอยู่หากับแม่บอกเอยเรามาแต่โดนแล้วเออโดยเรามาแต่โดนอ่ะเบลยังไม่ได้เกิดอีนี่พ่อแม่ค่อยฮักนะใช่นะเด๋อเด๋อเด๋อกลับมาดีนะซื้อใดๆเนาะผู้สาวสาวบุตรแม่เออ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวขอขอเบิงในเด้อสาบุตรบ่เป็นอย่างเรอเนาะกำลังเฮ็ดเพือนเองอ้พูนซืออะไรคอับพ้น่อเ้าออเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นอันเพื่อนอยู่อันพุดไปลินดยู่เพื่อนอันสามัญทองเออไอ้น้องเดี๋ยวน้อง วอลลมแล้วคันนะเ็นนาพ่อแม่มันตั้งเลยนึงเ็นตาลุงมันตั้งเลยนึงเดิมอกคืพ่อแม่อันคืออันสองอันกับนน้องบาและน้องชายเลยงเออวิาคุณนนมันล้างอยู่ตูเลยบอสบายเป็นไข่เเ เป็นใครอะไรเงยอยู่ใส่นอนนั่นเลยจะ้งแตเอ็ดน่าเลยพ่อแม่ก็อยู่เออคืออันนี้อันนี้อันนี้กับแม่นั่นนั่นมาไอ้ล่ะอันนี้มันอันนั้นมันาบาค่อยเลยอะไรจะเป็นผูกกกเนาะอะไรวมเนาะค่อยแทนลูกกอกลูกกางเอื่อยก็ตาย้มาแทนก็ได้แสดงว่าเป็นลูกกกได้ เน,นขอบใจหลายๆเนาะเฮ้ยซื้อหลายๆเรื่องขอนี้ยังทำาสาวานนันเนาะโอ้สาวานันโอ้สาวันนี่บอกคิคุยเลยพี่น้องสาวันนี่น้องสาวกับไม่ได้คิคุยกัเนเพิราไา้นั่นนึงเมื่อกี้โอ้เห็นสาว ประมาณ30ปีนี่แหละ30ปี30สตปีเมื่อกี้เห็นสาววันเทาโอ้ยสิมาลินเห็นผู้สาวแล้วผู้แล่นหนีเลยโอ้เห็นผู้สาวผู้เดียวก็เล่นหนีเผู้สาวเห็นรอคนเวิร์ิบอใครอยู่ผู้สาวยันแต่เออเปบนเพื่อนยังเป็นผู้สาวเพื่อนแกจากอายนะหนึงเนาะผู้สาวเห็นว่าจ้ะรอผู้สาวก็หนีแหละโอ้ใครเนี่ยหนาะยยันเตะคนคนติด่้ ไปกะดีมุขเอาไงสาวซื่อสาวบัดสาวบุษเนาะถามละหกถามลืมะและอันนั้นก็คือสาวบุษนั่นเองพี่น้องสาวบุษกำลังเฮ็ดเฮือนสาตะลื้อธรรมไทยผู้งามงามก็เปลี่ยนแม่แหงเนาะยยอมเลยงามก็เป็นเออ นี่ก็ปกติจะบุตรใช่เปนนางสาวบุตรเออนับถ่าไทยนะใช่ายกั่นแะเออเพื่อเพื่อมีผู้บ่าวเห็นไหมผู้บ่าวถ่ายเห็นไหมไหนผู้งามเบิกมาขอเบิกเลยด้อยขอเบิงสาวสาวบุตรเนาะโอ้ยยันผู้บ่าวเพื่อนเห็นเห็นในซ่องเลยนะไอพี่น้องเห็นเพิ่นกำลังเห็นฝากเงอนเนาะ สบุนกำลังหิดสายเงื่อนนะฮะไม่ไผ่นี่ค hm ือคุอบ่าวไทยฮะสบุนสมุนมีบ่าวไทยมั้งนี่มากบ่มากเนาะการชาวบ้านกันเนาะอยากอยากได้ผู้บ่าวประมาณจักปีสบุนเบิ่งผู้บ่าวไว้รุ่นเลยคือคือบ้าซุกนี่เป็นอะไรคือบ้าซุกนี่ผ่านบ่คือลองเบิ่งดูลองเบิ่งดู ผู้สามไม่แห้งนี่แม็กบ๊ผู้บ้าวท่านเคยแต่งงานจตกเชือดเยสามเออแต่งงานก็น่าหงุดหงิดนะดังเอาเรียนดีเออยังเนี่ยถ้าท่าเลยบ่าท่นเคยแต่งงานแต่เชือดเลยบางดูปบางดูสาบุตรบุตรนาะสาบุตรบางดูปบ่าวซุขนี่ผ่านปะบ่าวผ่านโอ้พี่เนาะบ่าวซุขนี่เพิ่นว่าบ่าวผ่านแต่เนาะสาบุตรกำลังเฮ็ดเชือดนะเออสาบุตรกำลังเฮ็ดเชือนนั่นเองเนอ เฮ็ดสายเฮียนาสะบุดบ่บ่โหจะเออขอถามถ้าอันยูอันตอนยู่้ำพัวอยู่อยู่ยูไก่บ่าสะบุดเือนดกางอยู่บ้านไก่บ่ไก่เอไก่เนาะมีพวกลบกพวนี่ครับเอาเมียน้อยเลยบ่านจะเอาเมียน้อยเลยเออปลากะเอาทุไมบเลย หกแม่พ่อก็มดเียมดโอ้ไปเาสมบรนีเครับสาบรเียวในดูเลียวเหน้ามาบ่งกล้องในดูผูงามเลยกัเออเรียบเลียวแต่หน้าก็นตรงอองสวงามเพี่้องสาบรเลกลจะแกจะชไหมเห็นผู้เดียวเนาตัวบุญเนมา เดียวมีผ <thrust> <robi other noise> ัวมาเ่ให้มีผัวพี่น้องผัวกัป้กันแล้วเลิกกันแล้วนะน้ำแกะบื่อเยเินเงินเสาบุตรเดี๋ยวขอขอเนเบื่อหน่อเด้อพี่น้องอะไเินเนเสาบุตรแ้เียก่อนหน่อนะมบอง่างน้อย มีเจ้า่ลอกแต่่ล่น้องเดี๋ยวเขาไปเลาะโซนทางั้นกรต่อพี่น้องเน,อนาะบรรยากาศอันนี้ก็พอดีมาเบิงอ่าสาบุเทศเพื่อนนั่น,อน,น,อนเองิตักหลับกเต้าเชมเออ,เอ,อคือ น้ำลิ้นนี่เ o าต่อมาแต่ยากพูดทำไมนะต่อติดเลยเนลิ้นกระดาจะมาดกระเออต่ลิ้นมาใช้เป็ูกระเเสอถูกยากเออเออเดียวดูตัวปะลูกสองคนเออลูกสคนแล้วแม่พ่อตายมัดยังแต่น้อง นองก็อดีกระเธอนองก็ยังน้อยอยูะนอยกำลังกินอชูุได้อหนาเขาทำไมนี่พี่ไปพี่นองที่ครับไปรอส่วนนั้นก็ต่อไปก็ได้เนี่ยคอเข้บใจลายๆโอ้โหายไปเลย่แม่ทักอยู่บ้านเราอรกาทัออย่างเรอส่วนนั้นก็ได้นะอได้นอแบบว่านคนกับแบบว่านแบบคือที่บ้านทั้งแบบว่าผู้ใหก็แบบแบบ อันล่มน้ำนะครับบุกิบุกิคุ้ยเลยแบบบุกขอันอยู่เนาะอยู่ในเมืองเหมืนเนาะเขาไม่ได้เขาไม่ได้ล่มน้ำแบบนี้เดยโอ้ยเคยเห็นเคยบ่ได้คุ้ยด้วยเลยเลยได้ว่าน้ำแล้วกันมาเธานีเทนินกับบัททากด้ยแต่ว่าแม่ธานี้บ่มีอย่างมาตอนเดี๋ยวโอกาสหน้าได้มานนันจะมีเครื่องมาตอนเลยตอนนามีชุดนี้มีเนาะเลยบอกว่าว่าตอนแม่ตอน ไม่ห <the> ่างหั <the> Kid, <the crying fuck> <the enders 68> <the> ้นเออยไม่ห่างนี่นะเออไม่ห่างหั้นได้ขนมให้ลูกได้ใครเด้เออแม่ได้นอกเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซอกซื้อขนมมาตอนลูกคนส่งแรงๆค่ำๆนี่ก็ได้เนาะได้ได้เป็นดยโดยเบื่อนพี่กะเทิร์นนอนนอนกันอย่างน้อยผู้น้อยๆกับผู้นี่นาะโอ้ยังน้อยอยู่เลยน้อยเออลูกมั่นนะเออไปนองก็ยังน้อยออพ่อแม่เชียร์หมด เ่อคิดว่าลูกเพื่อนมันเนออนั้นเราเป็นเอ้ยลูกมันเชียแล้วอยงเปตนลูกน้องมันนะดยดยโดเดียวเดียวแต่ลูกสิไปสะอาลูกคยไปเียนแลวจะด่าระจุกแซดใช่ใช่ปล่ดีดูมันเด้ได้ขนมก็ให้มันเด้แม่ดมดดูคนเลูกเพา่อโอเคเดี๋ยวไปลดต่อกัเดี๋ยว ส่งค่ำๆถ้าว <Ừ S 1> ่าบทท่านให้ก huh. yeah. hmm? mm ับเงินเสาน่าจะอ่าน่าจะพากยู่เงินจะบูฮูเงินผุดไหทั้งในเมือเงินในบ้านบ่น่าจะโน่นโดยจอดอันบนอ่นขึ้นมาแล้วมันโน่นขึ้นมาอยู่บางซ้ายเนี่ยนะอาดยนั่นน่าจะเม่นก็ไม่นัเอ่าโดยกบูฮูเงินผู้ไหเลยแต่ว่ามาแล้วเพล่นองมดลนี่ฮะนองมละ ยังชองไปเลยเด้ยังน้อยพอดีกรเทินจะกินแหละพอดีกำลังกินนะเฮ็ดบัวแล้วเฮ็ดเนอได้อ่ก็เป็นพแม่หางต้องมาไล่กับเทินใส่ียกได้นากย่งน้อยยใส่เียกเออชนีพอดีจกินเด๋ยวด๋ยวจะรนไปไปไปนาดี อพี oh, you know, ่น้องครักขนาดเลยบรรยากาศ uh, so, อ,ยากอยู่ส่งค่อยขับยำเล้งกันดีพี่น้องก็มีมีมีแบร์เนาะีมีแบร์มีแพะ แพะฮันแบอพี่น้องอ,อยู่เลาวกระเอินแบอเนาะแต่ว่าทางฝั่งไทยกับแพะมีแพะตอนพี่น้องมีเป็ดมีไก่มีหมูพี่น้องข,ขนาดเลยบรรยากาศอยู่สุดคอยคามยำแรงอันนี้เป็นกะมาอาบน้ำยู่นี่พี่น้องอาบน้ำซักเครื่องน้ำนี่พนกะต่อมา,ตออมาตแต่ผู้นั่นเองเนาะมาแต่หอยแต่ผู้นั่นเอง เลยสบายดีนแล้วสบายดีตัวหมูตัวหมูมันกินนะพี่น้องตัวมูนี่กินนแย่นะพี่น้อง พี่น้องมันกินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะหมูสะโพอตัวหมูมันตุ้ยพี่น้องมันกินหญา้ามีเห็นกินหญาน้าแน่พี่น้องเลยกินหญ้าแล้วกันตัวงัวก็กินคือกันพี่น้องงวังวงัวตัวหมูกินหญา้าหมดเลยเด็กคือมันยำจมับจ้องๆน่มันมันกินหญ้าได้พี่น้องตัวหมูเนาะ Hmm. Chắc cắt nhau Tôi muốn chỉ nhà cho họ mình tùy thay tùy ra xem subscribe อันนี้ก็กิ่นเนี่ยคือการไอพี่นอนะ้องเลยพี่น้องเลยนี่กคือบรรยากาศอยู่ช่วงค่อยค้ำยัแนแรงนั่นเองอนนอนนพี่น้องอนะ่เดี๋ยวอีพีนี้อ่าบอสุข,ขอจบคลิปก่อนพี่นอ้องฝากติดตามอีพีต่อไปเนะาะบอสุกายัางอยู่บ้านหว้วยแห่นี่พี่น้องว่บาบอสุกัน พาไปเลาะทางไหนพี่น้องอยู่บ้านหวยแห่นี้สำรับอีพีนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดี